กมลฉันท์ สิบสอง จากเรื่อง มัทนะพาธา ทำนองเสนาะ ดังนี้ครับ มะทนาชะเจ้าเล่ห์ ชิชะชังจำนันจา ตะละคำอุวาทา รึกระบิดกระบวนความ ดนุถามก็เจ้าไซร้ บ่มิตอบนะคำถาม วนิดาพยายามกะละเล่นสำนวนหวย ก็และเจ้ามิเต็มจิต จะสดับดนูชวน พิวะให้องค์นวลชนะหล่อนทะนงใจ บ่มิยอมจะร่วมรัก และสมัครสมรไซร้ ก็ดนูจะยอมให้วนิดานิวาสสวรรค์